จากการออกประกาศของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ที่จะมีสิทธิฟ้องคดีต่อศาลปกครอง เนื่องจากประกาศดังกล่าวมีผลใช้บังคับกับผู้รับอนุญาต หรือประกอบกิจการโทรทัศน์เท่านั้น การขายโฆษณาประชาสัมพันธ์ทางสื่อวิทยุและโทรทัศน์ ประกอบกิจการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาทุกประเภท โดยเป็นบริษัทในเครือบริษัท อาร์เอส จำกัดมหาชน ซึ่งได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการโทรทัศน์ที่ไม่ใช้คลื่นความถี่ อันเป็นการให้บริการระบบโทรทัศน์ดาวเทียม มีสถานีโทรทัศน์ 4 ช่อง และผู้ฟ้องคดีได้รับสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปีพ.ศ. 2557 ระหว่างวันที่ 12 มิถุนายน 2557 ถึงวันที่ 13 กรกฎาคม 2557 จากสหพันธ์ฟุตบอลระหว่างประเทศ ตามพันธสัญญาที่ทำไว้เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2548 ผู้ฟ้องคดีในฐานะผู้รับสิทธิ์ดังกล่าวจึงย่อมสามารถนำรายการที่ได้รับสิทธิ์ตามสัญญาดังกล่าวไปดำเนินการเผยแพร่ได้ในหลายช่องทาง ที่ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าได้ประโยชน์ทางธุรกิจสูงสุด โดยข้อ 3 ประกอบกับรายการลำดับที่ 7 ของภาคผนวกกำหนดให้การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย เป็นรายการโทรทัศน์ที่สามารถให้บริการแก่ประชาชนได้ภายใต้การให้บริการโทรทัศน์ที่บริการทั่วไปเท่านั้น
ผมชนะคดีก็พอใจแล้ว เป็นสิทธิของเรานะฮะตามกฎหมายอยู่แล้วนะฮะเป็นลิขสิทธิ์ที่เราได้มาก่อนอยู่แล้วนะฮะตั้งแต่ปี 48 นะครับนะฮะมันเป็นสิทธิของเราอยู่แล้วนะฮะเรื่องอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวทางแผนธุรกิจเดี๋ยวคงคิดว่าเดี๋ยวทาง PR เราเนี่ยก็จะแถลงอีกทีว่าจะนัดเมื่อไหร่คิดว่าไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้แหละครับ
เพื่อน ชื่อก้าว